สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้เจมีเมนูอีสานแซ่บๆมาแจกสูตรกันอีกแล้วจ้า กับเมนูลาบไส้หมู เมนูกับแกล้มแซ่บๆไส้นุ่มๆเคี้ยวมันๆเพลินๆกินเป็นกับข้าวก็อร่อย กินเป็นกับแกล้มก็เข้ากันสุดๆ รสชาติเปรี้ยวแซ่บนัวกำลังดีไส้ไม่เหนียวใครพร้อมแล้วก็ตามเจมาเตรียมวัตถุดิบเข้าครัวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะนำต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อมาก็นำหอมแขกมาหั่นแบ่งครึ่งตัดเอาส่วนขั้วออกแล้วก็หั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆขนาดเท่าๆกันเสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้รวมกันค่ะ เอามะนาวมาหั่นแบ่งเป็นซีกๆเตรียมเอาไว้สำหรับเพิ่มความเปรี้ยวแซ่บใครชอบเปรี้ยวๆก็เตรียมไว้เยอะๆเลยแล้วก็นำพริกจินดาแดงมาหั่นกองรวมกันให้เป็นชิ้นเล็กๆเตรียมเอาไว้เพิ่มความเผ็ดแซ่บค่ะ จากนั้นเราก็จะมาต้มวัตถุดิบต่างๆเตรียมเอาไว้ค่ะ ตั้งกระทะไฟแรงเติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมใส่เกลือลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็นำไส้หมูและหนังหมูลงไปต้มในกระทะได้เลยค่ะไส้หมูก็อย่าลืมล้างให้สะอาดก่อนนะคะต้มทุกอย่างสุกได้ที่ก็นำไปพักไว้พอหายร้อนแล้วก็นำมาหั่นแบ่งให้เป็นท่อนเล็กๆชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ หนังหมูก็นำมาหั่นให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะขนาดพอดีคำกินง่ายกินเพลินกันไปเลยหั่นเสร็จก็นำไปพักไว้รวมกัน ตั้งกระทะไฟกลางเทน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยจากนั้นก็นำหมูสับลงไปรวนในกระทะ คอยคลุกเคล้าไม่ให้หมูติดกันเป็นก้อนรวนจนหมูสุกได้ที่แล้วก็นำไส้หมูและหนังหมูลงไปคลุกเคล้ารวมกันค่ะ จากนั้นก็นำมาปรุงรสตามสูตรฉบับเจกันเลย ใส่น้ำปลาลงไปตามด้วยน้ำกระเทียมดองผงนัวเล็กน้อยบีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวแซ่บยิ่งบีบเยอะก็ยิ่งหอม ใส่พริกป่นลงไปที่ขาดไม่ได้เลยข้าวคั่วหอมๆจากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแค่นี้ก็เปรี้ยวปากแล้วแม่ ความหอมนี่ลอยมาเลย ใส่หอมแขกต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งและพริกที่เตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูลาบไส้หมูแซ่บๆหอมกลิ่นมะนาวกินกับผักสดก็เลิศกินกับข้าวเหนียวอร่อยแซ่บอีหลีเด้อสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวก็ด้วยนะคะ